นี่แกยับเล็ดแกไปเล่นหลอเนี่ลินกอลเล่ตุ๊บเเนี่ยเอา F4 ปุ้นนีนี่เลยได้มาน้อยกเบิดมาตั้งเบิมานตัวนี้ตัวนี้ก็ประมาณสามเมตรนะพี่ประมาณสามเมตรกกเย่ยไต้มก้อนไร้